สบายดีครับท่านผู้ชม ผมลุงภูไทนะครับก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา ซอยเตรียมงานนะครับ ทางวัดอรุณศรีวนาราม บ้านนกเหาะหมู่ที่สิบ ตำบลโคกสูงอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับ การเตรียมงานในมื้อนี้นะครับก็เป็นการ เตรียมงานอุโบสถสัญจรนะครับถึงสิมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ทางท่านพระครู พิสิทธิ์ศรีลาภรณ์นะครับเจ้าคณะตำบลโคกสูง ท่านกำนันวัชระเหลาบัวนะครับกำนันตำบลโคกสูง เพิ่นก็ได้ขอความอนุเคราะห์นะครับจากหมู่บ้านต่างๆที่สินำเอาเต็นท์นะครับเอาโต๊ะเอาเก้าอี้นะครับมาเตรียมการเตรียมงาน ให้แล้วเสร็จในมื้อนี้นะครับ ก็บรรยากาศในการเตรียมงานในมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นจักหน่อยนะครับก็ บ่เป็นอุปสรรคใดๆนะครับในการเตรียมงาน เพราะว่าทางฝ่ายเตรียมงานเพิ่นก็เตรียมไปเรื่อยๆนะครับ ฝ่ายกางเต็นท์เพิ่นก็กางเต็นท์ไปเรื่อยๆนะครับฝ่ายประดับประดาตกแต่งผูกผ้าผูกแพรเพิ่นก็ผูกผ้าผูกแพรของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะเป็นทางฝ่าย เตรียมดอกไม้จัดดอกไม้นะครับเตรียมขันหมากเบงหรือว่ากล้วยดอกไม้นะครับเพิ่นก็เตรียมของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับทางนี้ก็เพื่อให้ ทันต่อเวลานะครับในการจัดงานนะครับ จากนั้นเราก็มีการรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับก็สิมีการเอาเต็นท์มากางอยู่ประมาณสิบกว่าหลังนะครับก็ คงจะแล้วเสร็จในการเตรียมงานมื้อนี้นะครับ ผมก็เลยนำเอาบรรยากาศ การเตรียมการเตรียมงาน อุโบสถสัญจรในเทื่อนี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เล็กน้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม จังใดก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมในเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็คงจะนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ก็คงจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ